ฮะจ๊ะ จ๊ะ จ๊ะเอ
โอ้หอนหอน
สวัสดีคร
สวัสัดีด้วยอ่ะ
บ สบายดีป่ะลุง
หอนหอน
ลองเบิ่งโจ๊ก เอา
หึ
สบายดีป่าลุง เอาก็ก็ลูกกูสิเฮ็ดแล้ว อันนี้ได้สองอย่างหั่นได ว้าย
ไม่ได้นี่
เก็บเลย แมวขาวติ
กูนั่นได้แต่ทงยางฮะ ว่าแล้วมันสิเฮ็ดจะได้มันสวนอยู่นี่ อ่ารถมึงได้รถมันได้ รถได้ทำรถ
รถมากหมดละ
รถได้ลูกรถได้
เอาไปใส่ จะเอาสองก่อน เบิ่งรูปดาวก่อน
ไป ไป ไป
กินมันมันบ่
สวัสดีพี่น้องอู้หอนหอน
โจ๊กก่อน ขูดเฮ็ดทำไม
รถยังห่อนอยู่เด้อ
จะเพิ่มมันเย็นก่อน อย่ามานอน ป้าใช่เสือค่ะ
กูเฮ็ด
ให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดด้วย
ปวกพี่น้องเนาะ
อืม เจ็ดปวก อันยังทุงเอาเมียนแม่ทุงมันเด็กสีนะเขาใช้เด็กสีนะ
เอา
กินโจ๊ก ลองเบิ่งโจ๊กหวานนี่
กิน
มาพี่มาพี่
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
มา
กูหอนฮะมือ
ห่อนอีหลีได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ยางเอากู
มันเอาเฮ็ดปวกและสงสัยเฮ็ดปวกอยู่โคกสิออกเด้อบัดนี้ อยู่หวยออกแล้วแหละ
ไปไปไปนะแม่ไปกูฉีดไปไปไป
มามามาใช้บ่วงลูกดิ
อยู่ในใจครับ โอ้แม่เป็นไม่ใช่
ยัง
บ่วงใครเอาลูกนะฮะนะ
อ๋อนี่จก
ในตัวใหม่นะ
จกหันอยู่ในหันนี่ เอาใส่อยู่บ่บ่วงคือว่าเนื้อนั่นแหละ
บ่เฮาไปเฮาไปเอาไปลากแล้วอยู่อยู่พี่แหละ
บ่ได้บ่วงใช่นะ โอ้ยมาจับขึ้นนี่แหละ
อย่าไป กันยังวะ
เอาอีแน่มาสิลุม อืม ผักขะแยงบ่ได้เก็บบ่ได้อยู่ให้หน้า น้ำเปล่า
นี่นี่กินมามัมนี่ จกนี่ จกนี่รถเพิ่นพอดีเอาอันเบาะนั่งไปอันน่ะพี่น้อง
ห่อนคักน้อย
มันแห้งแล้วจะปั้นอยู่สิ
อันใด
เบาะมันน่ะ
บ่ได้ปลา
อืมแซ่บ อีจุกจุก
สุกเด้อ
อืม อร่อย จุกหมูปลาลุง
กิน ลองเบิดทุกอย่างนั่นแหละ
อืม
ตั้งไฟมึงดู มีแล้วไฟ ดังไฟกินสิ
คนอื่นบ่ได้ได้ได้เห็ดปวกนะบ่อีหลีได้ ถามเขาสองสามคนอ้าวยังบ่ได้เราอะยังไง
นั่นตะพังนะเห็นแต่เขาเอาบ่ตัวเนื้อบ่เนื้อโตะแล้วระบ่มึงเอานะ
เออเฮาแล้วเป็นคนเอาก่อนหมู่เท่านั้น
เนื้อตะพังข้างใต้ได้ใส่เขาจะเอาใส่น้ำตะพัง
เฮาแหละนั่น
เออใต้โตะลงมาผิดละ
อืม แกก็ไปซองมึงบอก
<coughs> หัวเลี้ยงงัวนะหวยค่ะ
ในรุมๆน่ะมีสองดอกดอกใหญ่ๆเลยดอกบานเฮาเอาลงเอาบ่ได้
เลี้ยงงัวอยู่หั่นแหละ งัว ขวมห้องไปนั่นแหละ
กินจกหมูบัดนี้ลองเบิ่ง มันน่ะแซ่บติบัดน่ะ
<laughs> แซ่บแห้งเว้ย
อืม
นมกับนมเล็กแต่ซอย
กินน่ะ
อืม
ไปสิกินกะคัก
กินกินเล็กแต่ซอย
กินประมาณประมาณชั่วโมงหนึ่งยังบ่มีอาการปะลุง รอเบิ่งอีก
กวดใหญ่ๆนะบ่
เล็กแต่ซอยแล้วจังหวัดยอมจับกินเองนะยังนมอื่นสิกินบ่จ้า
เออ โอ้ยแกงถิ่มหมดแล้วเนี่ย
โอ้
ของตอนท้องก็ยังแม่กินแต่เล็กแต่ซอยกินอันอื่นไม่มีแต่จะอ้วน
เออ
เอาสิไปหารสจืดมาให้ปะลุงเอ้ยบัดนี้
ยารสจืดมาให้ซิมเบิ่งว่าชนิดนี้เพิ่นกินไหม
แม่นให้เพิ่นมื้อนี้เพิ่นให้เพิ่นกินรสอันนี้ไปซะก่อน
ขอมือหนึ่งบ่เป็นหยังดอก แค่มือเดียว
เจ้ามื้ออื่นพอเพิ่นเข้าในเมือง
มื้ออื่นสิไปหารสจืดให้
ไปหารสจืดให้ก็กินนมแม่ผสมกันนำ นางขี้ข้าละลีนางนะมึงดูพอดี
ตอนลุงว่าร้านเพิ่นก็กิน รสรสจืดเล็กแต่ซอยรสจืดหุ่นจะม่ำเลยว่าซั่น
มันบ่หุ่นบ่ดี
อย่าไป
หุ่นบ่ใหญ่โกโกโกเออ
หุ่นจะม่ำนะว่า
นี่นี่เอารถนี่รถรถรถ
คุณจะมั่มนะมันน้อยบ่
เนาะบ่
ใหญ่
ไงแล้วจะมั่มไปตะแพง
จะม่ำ
อันกินอันนี้
อืม
เล็กแต่ซอยนี่
โอ้มีหมูนำเพิ่นก็บ่กินเลยสิดออก
โอ้ย อืมอย่าว่าเพื่ออีกเลย อย่าว่าเพื่ออย่าว่าบน
มีมีมี
นี่ลูกมีดมีด
พี่พี่อันนี้อ่ะ นี่แม่ให้จกนี่แม่ให้จกขนมนี่ไงให้เพิ่นดูแม่
ฮะ เว้ย อืมอืมยกนี่
อืมอ่ะจกมานี่จกมานี่
ยกเอา
จกอ่ะ ลองเปลี่ยนให้ขอบคุณ FC เบิร์ดทุกๆทุกๆคำแนะนำเด้อพี่น้องได้อ่านแล้วก็
แม่นขอบคุณเบิด ทุกคนที่ส่งแบบนมให้
บ่ให้ลูกกินให้กินมื้อนี้มื้อเดียว <laughs> เพราะว่า
เพิ่นหิวเด้
มื้ออื่นจะได้ พอดีพอดีทางแห้งนะมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณเบิดทุกทุกคนนั่นแหละเพิ่นก็ส่งแบบนมให้หลายๆแบบแต่ว่าเราก็
มื้อนี้มันแดด เจ้าก็ล้างเลย
บ่กล้าซื้อมาหั้นนะเพราะว่า ถ้าซื้อมาบ่กินแล้วเราก็เสียเงินซื่อๆแต่ว่าเห็นว่ากินเล็กตะซอยก็เออ สิเอาเล็กตะซอยรสจืดให้กิน
อืมกระซ้ำเอามาอันเดียวนี่
มาอีกก็ใส่
เอากระซ้ำชนะมาอีกที จะออกชนะเหล่าอันเดียวนะ
แต่เฮาเลยเก็บโอ้
มันไต่
ตามไปก็บ่ได้ทั้งไต่ก็บ่เห็นบ่
อืม ขึ้นมาหน้าโคกคือได้สุดกับคือเห็นหอมๆอยู่ในบางน่ะ หาเลียหาบ่เห็น ทางแสงมาด้วย
ลองเอาลำ ให้กินรสจืดนะแบบนี้กินนมตะซอยแล้วรสจืด
กล่องเล็ก
กล่องเล็กๆ
จะมีบ่กล่องเล็กอ่ะ
แต่กล่องใหญ่เฮาเทเอาดิ เทจะขวดอ่ะ อย่าไปก็ยังวะ
มันอยู่ได้เฮิงบ่ได้นมในกระซอยเอา
อุ้ยจะไปฮุบอีกแล้วลูกมือปัดอีกแล้วมือปัดเด้อในปาก
เอาไข่
สี่ห้าชั่วโมงแล้ว
มันเด้อ
บ่นะ
น่าโถเริ่มได้ยามปลาสับ
คอลงเต็มยังไม่ได้
จ้ะ
แรงก็ลงไปเบิ่งนะ ไปเบิ่งนะ เขาเอาอุ้ยงามไปแล้วเนาะให้ใหญ่นะงามงามกำลังตั้งท้องกัน
โอ้ยมันออกมาเบิ่งห่วงมันสู่โซ่โลกมันต่างทองหึงนั่นนี่นะ
เนาะ
โอ้ย
อย่าไปหาแล้วอย่าไป
มันเฮิงมันเอ้ยหัวเข่าอันนี้มันอยากมา
มันออกแล้วอวยกุ้งไว้
มางันช่วงอันช่วงมันตั้งท้องนั่นแหละ บ่ออกจักเถื่อเผื่อมันสิถอดขึ้นมาเผื่อมันสิอันนั้นโอ้ย
พอออกก็ทุบของก็ไข่ขาว
เอาเขาเจ้าเนี่ยอวยกบมาเลยเด้อนี่
อืม
เออบ่เฮิงได้นี่นะ นอนสีเรื่อง
แต่ว่าเขาหน้าใกล้ๆฮะนี่เขาเจ้าสิเตรียมลงเกี่ยวแล้วนี่
เออคันมันคนอึดเขากับเขาเกี่ยวแล้ว
ส่งบ้านเขาก็สีเขียวทีนี้อันหน้าบ้านน้องแต่ ซุปสำคัญอยู่หรอ
นะเขาไม่นายนะ
เออเขาหาอากาศแดดเท่านั้นเดี๋ยวเรา
เด็กเขาจะกระทุบโลด
อืม
มันเกี่ยวถึงฮุบไปเดียว
จ้างคนเห็ดก็แล้ว
เกี่ยวมือนี่หนึ่งมือที่สองมาฮุบโลด
ฮุบอีกจ้างคนอีกฮุบอีก
หือ โอ้ยเต็มบาทเลย
อืมอีโจ๊กกับเพื่อนนั่นแหละเมื่อยไปได้เลยแหละ
คานไปคานมาอยู่บ่ลุงเอ้ย
กินข้าวเหนียวแล้วมันจะสะอาดดี
ตาก็สีขาวตาอีกแล้ว
วันนี้แต่มื้อเช้านะโจ๊ก
โอ้โอ้โอ้ไป
โจ๊กกินได้อยู่โจ๊ก
จกกินได้ เปลี่ยนบางมื้อก็กินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวไรเพิ่นก็เบื่อ
มื้อก็กินโจ๊ก ล้างเฮ็ดสิเตรียมตาแล้วนี่อิหยังสิเข้าตาแล้ว มามาเร็ว
ว่า ว่าอยู
มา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 
่
มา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 
แถมก็กินกับข้าวปั้น อันนี้มันกิน
โอ้โห
ไปเบิ่งผากันรับเด้อ
โย่ โย่จับเด้อ
จับดีๆ
ให้ดีๆเด้อ ลมเด้อ
เบิ่งสิเช็ดให้นี่เว้ย
ว่าหยอก
เบิ่งเบิ่งหันเบิ่งนู่นมันสิเข้าตาเลย เบิ่งให้แม่เช็ดให้ลูกอ่ะ ก็บ่ได้อยากให้เช็ดไปปัดให้ไวๆ
หืม อืมหากินแล้วก็ซอยรสจืดเด้อ
อืม
พอจะไปหาซื้อหาอยู่ในเมืองพุ่นละมื้ออื่น
หืม
หาลูกหลาน
ฮะ น่ะ
โอ้ย เครื่องบ่เล่นเพิ่นนี่
ก็แม่นทิ้งใส่โจ๊กอันนี้ก็ได้
บ่เห็น
เอากูกูสิคุบเลย
อย่าเฮ็ดแนววะลูก
โอ้ย พี่เอ้ย อยากล้างเฮ็ดนำบ่
ไปทางใหม่นะไป ไปไปทางใหม่ไป
ไปขลินในเด้อ ผู้ผลิตในผู้
มันก็เบรกเห็นแล้วมันหอน
มามเร็ว มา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 เอ้ยมามามาบวงก็ใหญ่โพดเอ้ยมันบ่ได้มันลดหลายที่เขาไปบ่บ่
บ่วงผู้ใหญ่เนาะ
บ่ได้เลิก
เอาบ่วงมามาเนาะ
บ่วงน้อยๆมันมาสิขี้ใส่ อันนี้คือเกิน บ่วงกับบ่วงสุดแกงผู้ใหญ่ป้านว่า
เบิกเบิกไปเอาบ่วงมามาไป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 เอาบ่วงมามาไป
ผู้เฒ่า
เอาบ่วงมามา
ใช่
บุและตะกร้ากูและ ใบบ่วง ล้างก่อนเนาะ บ่ได้ใส่หิน จากอีหยังรถทาไปโลดเพิ่น
กินเลย
อืมเอาพ่อดูหับพ่อนะป้าให้ลุงมาดู ขอบคุณป้าลุงเด้อแนะนำมาห้ามน้อยว่ารสหวานเกินไปมันไม่ใช่นมสำหรับเด็ก ขอบคุณครับที่บอกเดี๋ยว เดี๋ยวอีพอจะไปเอง
แถวบ้านทำบ่มีบ่
เออเดี๋ยวเขาขอไปสื่อเกิบเขาสิไปดู
ถามมันเขาก็มาขายอยู่แล้ว
เขาสิเอาไป แอะ ไปเกิบซุกลงน้ำกัดตีน
ตอนแรกเขาบ่นิยมกินกันนะ
หืม
รสจืด
งัวแดงได้จืดบ่สั่งงัว
งวนบุกินงวน
ยังว่าง่วนน่ะบ่ต้องมายุ่งเลยนะ
มันกินบ่ได้
กินได้แต่ชนิดเดียวนี่
มันข้าวเนาะ
ข้าวบุข้าวนี่พวกแม่กินก็ยังกินบ่ได้กระสอบ
กินแต่เด็กแต่ซอยติ มันก็กินได้แต่อันนั้นแหละมันก็ได้เนาะ
อืม
ออกมาก็ได้เพราะมัน อยู่ในท้องมันก็ยังเปิดบ่แห้งมันบ่อยากยังจะมาให้มันกินอยู่
เห็นว่าตอนเขาเขากินแต่นมอันนี้เนาะ
บ่ขาวๆนี่บ่
พี่น้องว่าอย่าซื้อกินร้ายมันบ่มีประโยชน์
เฮ้อ
<laughs> มันอยากกินแต่นมอันนี้ <laughs> ซื้อกินนมแบบนมวัว
มีบ่มีก็ข้อแค่อิ่ม สิขาดเลยเด้มันมีทางเลือกเลยเด้
อึ๊บ <laughs> มาดูพอบัวมาให้มัน
อ่ะ
บ่วงนี่นะ
น่ะ
บ่วงมันเด้จ้ะ
บวงมันนะซ้าย
บ่แม่นบวกมันบ่นี่
โอ้ยไอ้กินอะไรละมันง่ายดิตัวนี้
อ้าวมันแบนดีพอแห้งเลยซ้ำนี่ มันก็แบนซั่นนี่แหละบ่
โอ้ไปบวงใหม่เลยบวงใหม่
ป้อนข้าวนิดหน่อยพอดีได้ได้พอ
ได้อยู่
เอาโลดตัวนี้นะ
โอ้ยมันสิกัดนั่นแหละนี่นะ
โอ้
กัดแตกได้นี่นะ
น่ะ ไอ้เจ้าแนวสิกัด เบิ่งสิเอาแขวหนูออกก่อน หนูน้อยตัวนี้
ไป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  ไปกิน <laughs> เปื่อนเบิดเลย ทั้งแม่ทั้งลูก ไปกินข้าวเหนียวแล้วไข่แน่เลยนะ กินโจ๊กกินนั่นข้าวปั้นแล้วโอ้ไม่อยากว่า
ปาก
ก็เปื่อน
ปากมันปากเมา แถมบ่อยู่ซ้ำเลาะอยู่อึกถึกอยู่
แม่มอะไรแม่มอะไร เอามาหาปอดปอดเอามาปอดแม่ว่ามันเฮียนี่นะ
หมอกะสิป้อนคืนไม่ป้อนหมอเอง
เออมันเอาเข้าใส่ปากคืน มันป้อนคืน
จกออกมาจากปากหมอมาจกเอาไข่กินขึ้นจาก
สิป้อนมันใครก็ป้อนคืนซ้ำนั่นแหละมันก็ได้
แทบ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  มึงดูเห็ดตัวอ่อนๆใช่ไหมจิฮักทันที่นั่นแล้วก็โตฮักโคฮักอะไรนี่นี่
อีเหล่อยู่คือบ่มีแห้ง
นะ
อืมแล้วตัวนี้ใครยุมันบอกกัดบ่แตกมันยังแตกคือ
คนแนวใดอะน่ะ
เอามาบวงเลยมะ
คือบ่มีแห้งนี่
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม
สวัสดีพี่น้อง
อืม อืมตัวนี้มึงกัด